จารึกความเป็นไทย
ในช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 แพร่กระจายในหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด หลายคนไปซื้อเครื่องฟอกอากาศมาใช้ เพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในห้อง แต่ราคาต่อเครื่องที่ค่อนข้างสูง ก็เลยมีหลายคนหันไปซื้อต้นไม้ฟอกอากาศมาปลูกแทน เรียกได้ว่ากลายเป็นความนิยมในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ เพราะไม่เพียงช่วยฟอกอากาศทำให้บรรยากาศในบ้านดีขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในบ้านอีกด้วย อย่างต้นไม้ฟอกอากาศที่นิยมซื้อมาปลูกกัน เช่นต้นลิ้นมังกร ต้นพลูด่าง หรือต้นว่านงาช้าง ถ้าใครชอบต้นไม้แบบไหน ก็สามารถหามาไว้ในบ้าน ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้นค่ะ และนี่คือจารึกความเป็นไทย